ครับสวัสดีครับผมช่างเอนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบตเตอรี่นะครับที่ใช้ในรถยนต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับอันนี้คือแบตลิเธียมนะครับ นะ ผมจะให้ดูนะครับขั้วบวกเนี่ยมันจะมีร่องนะครับ แล้วก็มีตัวขั้ว เนี่ยมันก็จะมีตัวเนี่ยสัญลักษณ์นะครับถ้า พลาสติกลอกนะแบตไอตัวแบตเก่าๆเนี่ยมันก็สังเกตที่ร่องนะครับร่องเป็นขั้วบวกนะครับหัวขั้วบวกเนี่ยจะมีร่องตรงนี้ด้วยข้างในนะครับเวลาเรา spot เนี่ยตัวแผ่นนิกเกิลเนี่ยที่ไว้เชื่อม แบตเตอรี่เข้าด้วยกันเนี่ยนะ ถ้านิกเกิลไหลลงรูนี้ปุ๊บเนี่ยจะเกิดอันตรายนะครับไม่ต้องไปเขย่าออกไม่ต้องอะไรนะ วิ่งหนีอย่างเดียวนะระเบิดนะ โอเคเพราะฉะนั้นเวลาเรา spot แบตหรือเชื่อมแบตเข้าหากันในรางแบบตัวนี้ก็คือต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการใส่ bracket นะครับที่ มันจะได้มาเป็นแผงแบบนี้นะครับ โอเคแต่อุปกรณ์ฉนวนเนี่ยที่กันไม่ให้เศษ spot หรือว่าเศษไฟกระเด็นเข้าตรงนี้ก็คือใช้นี่นะครับอุปกรณ์ฉนวนตัวนี้จะแกะให้ดู นะครับก็ไปหาซื้อกันนะ ไม่ยากก็แปะอย่างนี้นะครับทุกเซลล์ขั้วบวกนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย spot นะ เรื่องต่อมานะครับ ก็ตัว bracket นะครับไอ้ bracket เนี่ยประกอบนะถ้าอยากให้เนียนนะครับประกอบขั้วลบก่อนใส่ขั้วลบให้หมดเลยนะครับบวกยังไม่ต้องไปใส่นะครับ พอแล้วเราก็ spot ขั้วลบเชื่อมเข้าหากันนะครับไอตัวอย่างชิ้นงานเนี้ยก็คือ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ6เซลล์นะครับ14แถว นี่ ตัวอย่างที่ผมทำเดี๋ยวขยับให้ดู นี่นะครับ เชื่อมใส่ตัว MMC นะครับนี่ สายจะเป็นแบบนี้ เสียบเข้าหากันนะครับ ถ้า ยังไงเดี๋ยวผมออกคลิปต่อไปแล้วกันว่าวิธีการเชื่อมหรืออะไรยังไงต่อไปนะครับ เวลามือใหม่หัด spot เนี่ยนะครับผมจะแนะนำอุปกรณ์อันนี้เป็นแผ่นนิกเกิลนะครับเวลาซ้อมเนี่ยก็คือเอามาประกบกันแล้วลองใช้เครื่อง spot นะนี่เครื่อง spot อันนี้คือเครื่อง mini spot นะครับถ้าสนใจยังไงเนี่ยก็เดี๋ยว สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเครื่อง mini spot เป็นยังไง นี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเหยียบนะครับแล้วก็ตัว spot เครื่องมินิเนี่ยก็ใช้กับพวกไอ้นิกเกิลแผ่นบางๆเนี่ยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันว่าเวลา spot จริง
เนี่ยนะครับ ก็ต้องวางแผ่นนิกเกิลให้กึ่งกลางนะครับ ระหว่างขั้วลบนะครับ คือระหว่างขั้วเนี่ยนะครับ ก็วางให้เหมาะสม แล้วก็ spot นะครับ ในระยะที่ประมาณเนี่ยนะครับ 2-3 มิลเนี่ยนะครับนะขั้วลบเนี่ยสามารถ spot ได้ถึง3ทีนะครับ ตามระยะนะครับ แต่ขั้วบวกเนี่ย2ทีก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมเอาแค่2นะครับ การใช้เครื่อง spot นะครับ เราก็จี้ปลายทั้ง2เนี่ยเข้าไปที่ขั้วแบตก่อนที่เราต้องการจะเชื่อมนะครับ แล้วเราก็เหยียบนะครับ เป็นตัวเหยียบนะครับ พอไฟแลบมาเราก็ปล่อยตัวเหยียบนะครับ ก็เรียบร้อยครับ
ผมขอใช้กระดาษชี้แล้วกันเสียวช็อต อันนี้คือขั้วลบนะครับ นี่ก็เชื่อมเป็นแถวไปนะครับ แล้วเวลาเราใส่รางเนี่ย ก็ใช้ ลบบวกลบนะครับ แล้วก็จะมีตัวนิกเกิลตัวนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างแผง นะครับ ที่เราจะเห็นเป็น ตัวนี้ นะครับ ระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด 14 แถว นะครับ แล้วก็ สาย2ออก2เส้น นะครับ โอเค ประกอบแบตเนี่ยมีความอันตรายนะครับ ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะออกคลิปต่อๆไปเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็ขอให้ติดตามชมได้นะครับ เนี่ย ปกติเนี่ยไอ้แผ่นเนี่ยเขาจะใช้แผ่นฉนวนสีเขียวกับสีส้มนะครับ ปิดนะครับ อันนี้เป็นแค่ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ครับ สุดท้ายขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ